ครับตอนนี้อยู่ที่หาดชะอำนะฮะที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tor Channel นะครับ ตอนนี้พามาเที่ยวที่หาดชะอำนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมธรรมชาติทะเลนะฮะที่หาดชะอำกันครับ
เดินทางมานะฮะผ่านแม่น้ำแม่กลองนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไป ที่จังหวัดเพชรบุรีที่หาดชะอำนะครับ อันนี้อยู่บนสะพานนะ ที่แม่น้ำแม่กลองนะครับ ครับสำหรับหาดชะอำนะฮะเป็นมีชื่อเสียงนะฮะตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะเป็น ที่รู้จักของนักท่องเที่ยวนะฮะมีทั้งร้านค้านะ ชายหาดและก็ร้านอาหารนะเตียงผ้าใบบริการขี่ม้าและเรือสกีนะฮะ ในสมัยรัชกาลที่ 6 นะทรงโปรดปรานเมืองเพชรบุรีมากนะ จนได้มีการสร้างค่ายหลวงบางทะลุที่หาดเจ้าสำราญนะ แต่ที่บางทะลุก็มีแมลงวันชุกชุมนะพระองค์จึงได้สั่งย้ายนะ มาก่อสร้างทางทิศใต้ของเพชรบุรีนะที่หาดชะอำนะฮะ ด้วยไม้สักทั้งหลังนะฮะ ซึ่งเรียกว่าพระราชนิเวศมฤคทายวันนะ แล้วก็ โดยมีตัวพระที่นั่งยื่นไปในทะเลนะ หลังจากนั้นมานะชะอำก็เป็นที่รู้จัก ของประเทศนะ เป็นลำดับต้นๆนะครับ อันนี้คือประวัติของหาดชะอำนะครับ ครับนี่คือชายหาดนะฮะที่มองออกไปในทะเลนะครับ ก็เป็นช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะมีช่วงเช้าด้วยนะครับช่วงเช้านะ ให้ดูนะครับนี่คือช่วงเย็นนะครับ ครับสำหรับหาดชะอำนะครับ ก็จะมีงานกินหอยตกหมึกชิมอาหารทะเลสดๆนะฮะ ซึ่งเป็นจัดเป็นประจำทุกปีนะฮะ เริ่มตั้งแต่เดือนกันยาของทุกปีนะครับถ้าใครมาเที่ยวชะอำก็มาช่วงเดือนกันยานะจะมีงานเทศกาลกินหอยตกหมึกแล้วก็ชิมอาหารทะเลนะครับ ส่วนวันที่ 8 ถึงวันที่ 12 จะมีงานรำลึก อนุสาวรีย์นะฮะที่ชายหาดชะอำนะครับของเดือน 10 นี้นะครับ ครับนี่คือบรรยากาศนะฮะรอบๆนะฮะ ชายทะเลนะที่มองอยู่ที่จุดนะฮะ จุดชมวิวนะครับ ที่มี สัญลักษณ์ปูม้าอยู่นะครับ อันนี้คือมองด้านบนนะที่จุดชมวิวนะที่ชายหาดชะอำนะซึ่งทำเป็นเนินสูงนะครับ และจะ มองเห็นวิว 360 องศานะครับ อันนี้คือชายหาดด้านทิศเหนือนะครับ ชายหาดชะอำก็มีการขี่ม้านะฮะเล่นสกีนะเล่น banana boat นะฮะ แล้วก็เล่นน้ำทะเลนะครับ ตอนเย็นนะจะมีผู้คนมาเดินเที่ยวชายหาดนะส่วนตอนเที่ยงตอนเช้าก็จะ มี นั่งกินอาหารทะเลชมบรรยากาศนะ สำหรับชายหาดชะอำก็ขับรถจากกรุงเทพมาประมาณ 2 ชั่วโมงนะก็ถึงแล้วนะครับ ก็คนจะมาเที่ยวนะส่วนมากวันหยุด นักขัตฤกษ์หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคนจะเยอะนะครับ ถ้าจะมาก็ คนไม่เยอะก็มาวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ อันนี้คือชายหาดรอบๆนะครับ อันนี้คือมองจากด้านบนฝั่งทิศใต้นะครับ เป็นแหลมยาวนะครับ ผู้คนก็มาเดินเล่นนะฮะช่วงเย็นนะตอนนี้เป็นช่วงเย็นอยู่นะครับ บรรยากาศนะก็ร่มรื่นนะครับ ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะครับ ที่ชายหาดชะอำ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ นี่มองอีกมุมหนึ่ง ชายหาด ก็มี การเล่นนะเล่น เรือเจ็ตสกีนะอันนี้คือสัญลักษณ์ที่เป็นรูปปั้นปูม้านะครับ ที่อยู่บน จุดชมวิวนะครับ ก็มาถ่ายรูปนะ มาชมบรรยากาศช่วงเย็นได้นะครับ นี่คือมุมสูงนะซึ่งมองได้ 360 องศานะครับ เป็นวิวที่สวยนะครับ ท้องฟ้าก็เปิดนะครับ อันนี้คือ ด้านหน้านะถนนที่จะเดินไปชายหาดนะครับ นี่ด้านหน้าฝั่งทิศเหนือนะครับ วันนี้วันศุกร์นะคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ด้านล่างก็เป็นเต็นท์นะนั่งกินอาหารนะครับ แล้วก็ชมวิวเดินชายหาดเล่นน้ำทะเลนะครับ นี่จะถ่ายให้ดูนะ อันนี้คือ จุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวและนี่คือชายหาดฝั่งถนนด้านทิศใต้นะครับ นี่อีกมุมหนึ่งนะก็เล่น banana boat นะครับ เล่นเรือเจ็ตสกีกันนะครับ ก็ถ่ายให้เห็นมุมสูงนะครับ อันนี้ชายฝั่งทะเลด้านทิศเหนือของ อ่าวนะครับ ก็มา กินอาหารทะเลสดๆปูม้านะครับ กุ้งนะกุ้ง สดๆนะครับ กุ้งเป็นนะครับ อันนี้คือบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ชายขวางด้านทิศเหนือนะครับ ของชะอำช่วงเช้าก็น้ำจะลดนะ น้ำจะลดก็เห็นชายหาดทราย ลงไปลึกนะครับ แล้วก็เรา ขากลับเราก็มาแวะซื้อของฝากนะ ที่ร้านแม่กิมลังนะครับ ที่เพชรบุรีนะมีทั้งขนมหม้อแกงนะครับ มีทั้งของขบเคี้ยวต่างๆนะครับ ขนมกรอบๆนะครับ มีหลากหลายนะครับ ของแห้งของสดมีหมดนะครับ ส่วนมากแบบเป็นของฝากนะครับ เป็นของฝากเป็นน้ำพริก เป็นขนมนะ กรอบๆนะฮะ อาหารทะเลนะครับ ปลาหมึกแห้งนะครับ ของขบเคี้ยวต่างๆนะขนมหม้อแกงนะ มีปลาหมึกแห้งนะครับ ปลาหมึกแห้งนะชนิดต่างๆนะครับ เรามีให้เลือกหลากหลายนะครับ ก็คนที่ กลับจากชะอำก็จะแวะนะฮะ นี่วันนี้มาแวะที่ ร้านแม่กิมลังนะครับ นี่คือปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกและปลา กรอบๆนะครับ อันนี้คือปลาหวานนะครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับมาเที่ยวที่หาดชะอำวันนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะฮะกด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอลาก่อนครับขอบคุณมากครับ